สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชม ที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลบ้านหอย อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับติดถนนทางหลวง หมายเลขสามศูนย์เจ็ดแปดครับเส้นอำเภอศรีมหาโพธิ์ ไปอำเภอประจันตคามครับเส้นนี้เป็นเส้นหลักในการลัดระหว่างอำเภอเลยนะครับ หน้ากว้างประมาณเก้าสิบสองเมตรนะครับและก็ลึกยาวลงไป นะครับฝั่งที่ธรายืนนะครับจะติดกับ ลำรางสาธารณประโยชน์ นะฮะตรงนี้ลึกยาวลงไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับ และก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับด้าน ที่มองเห็นทิวต้นไม้นะครับลึกยาวลงไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตร ท้ายแปลงประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรครับ บริเวณท้ายแปลงจะมีบ่อหนึ่งลูกนะครับตรงนั้น เนื้อที่แปดไร่สองงานสามสิบเจ็ดตารางวาครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จครับ โฉนดคุดแดงสองใบรวมกันนะครับเราขายยกไปเลยนะฮะตรงนี้ราคาได้ละหนึ่งล้านสามแสนบาท รูปแปลงเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม ตามไฮไลท์สีเหลืองเลยนะครับ หน้ากว้างนะฮะประมาณเก้าสิบสองเมตรนะครับแล้วก็ลึกยาวลงมาด้านฝั่งขวามือนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกเมตร แล้วก็ฝั่งติดลำรางนะฮะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกเมตรครับ และก็ฝั่งท้ายแปลงสองแปลงรวมกันนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับตรงนี้ นะฮะ บ่อจะอยู่จุดนี้นะครับที่ธารา ไฮไลท์สีเหลืองๆไว้ให้ชมอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดฮะบ่อบ่อจะอยู่แปลงนี้นะครับ นะฮะ แนวบ่อ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ หน้าแปลงนะครับมีระบบ สาธารณูปโภคพร้อมนะครับไฟฟ้าแรงสูงสายอินเทอร์เน็ต ถนนเส้นนี้นะครับมีโอกาสขยายเป็นสี่เลน นะครับดูได้จากระยะ ของเสาไฟนะครับที่ทางการไฟฟ้านะครับกันแนวทางไว้ตรงนี้ ที่แปลงนี้ถมเรียบร้อยนะฮะถมเต็มเลยนะครับ ครับที่ของเรานะครับจะติดลำราง นะครับ มีท่อระบายน้ำนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นลำรางสาธารณประโยชน์นะครับ ซึ่งแปลงของเรานั้นก็ถม ด้านบนเนี้ยถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ถมสวยเลยนะครับ เสมอเรียบนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะมา ปรับระดับนิดหน่อยแล้วก็ ก่อสร้างตาม ที่ท่านต้องการตามที่ท่านวางแผนไว้ได้เลยครับ แปลงนี้ แปดไร่สองงาน สามสิบเจ็ด ตารางวาครับ ราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาท ไม่แพงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับที่ยังไม่ถมนะฮะโซนนี้ก็ราคาเกือบเท่ากันนะครับ บางพื้นที่ หนึ่งล้านห้าแสนนะฮะ ที่ยังไม่ถม นู่นเลยนะครับ ถึงต้นตาลเลยนะฮะแนวเขต เดี๋ยวธาราจะพาทุกท่าน มาชมแนวบอกนะฮะ เราสามารถที่จะ ใช้น้ำตรงนี้ได้ครับ นี่ครับบ่อนะครับ มีน้ำตลอดปีนะฮะ สามารถสูบน้ำจากตรงนี้ขึ้นไปใช้ ในพื้นที่ของเราได้ครับ บ่อนี้มีขนาดประมาณสองงานนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากอำเภอ ประจันตคามนะครับ ศูนย์ราชการประจำอำเภอประจันตคาม ประมาณแปดกิโลเมตรครับ พื้นที่ตรงนี้ห่างจากอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ ประมาณห้ากิโลเมตร ห่างจากนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีครับ ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรครับ ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรี ระยะทางประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร การเดินทางนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร และก็หากเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปเที่ยวทะเลบางแสนนะครับ หาดบางแสนจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นทะเลที่ใกล้ที่สุดนะครับ ที่ พี่น้องปราจีนบุรีชอบไปเที่ยวนะฮะ ก็คือหาดบางแสนนะฮะ ระยะทางใกล้ จากตรงนี้ไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับที่ดินแปลงนี้ติดต่อธาราเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วย ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ธาราอสังหาปราจีนครับยินดีที่จะพาทุกท่านเข้าชมแปลงนี้ นะครับ ที่ดินถมแล้วนะครับแปดไร่ สองงานสามสิบเจ็ดตารางวาครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จติดถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์เจ็ดแปดเส้นอำเภอศรีมหาโพธิ์ไปอำเภอประจันตคามครับ รถสัญจรไปมาเยอะครับเส้นนี้ ธาราพาเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ ธาราอสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องธาราอสังหาปราจีนเลยมาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราอสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องครับ ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ